แผ่นดินไหวเนื่องด้วยการจุติ ดูก่อนอานนท์ เหตุปัจจัยที่ทำให้ปรากฏการไหวแห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวง มีอยู่แปดประการ เมื่อธาตุไม่สมดุล เมื่อผู้มีฤทธิ์บันดาล เมื่อโพธิสัตว์จุติลงมาจากชั้นดุสิต เมื่อประสูติ เมื่อตรัสรู้ เมื่อแสดงธรรมจักร เมื่อปลงสังขาร และเมื่อปรินิพพาน ดูก่อนอานนท์ เมื่อใดที่โพธิสัตว์จุติจากหมู่เทพชั้นดุสิต มีสติสัมปชัญญะก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา เมื่อนั้น แผ่นดินย่อมหวั่นไหว ย่อมสั่นสะเทือน ย่อมสั่นสะท้าน อานนท์ นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบสามแห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่หลวง ปัจจัยที่ยังให้เกิดแสงสว่างมีอยู่สามประการ คือเมื่อประสูติ เมื่อตรัสรู้ และแสดงธรรมจักร